เรื่องจริงที่ผมจะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นกับตาของผมเอง สมัยที่ยังเป็นพรานอยู่ในป่าลึก ตาเล่าว่าแกเคยเจอเสือสมิง คืนนั้นแกตั้งแคมป์พักเหนื่อย เสียงหมาเห่าหอนดังลั่นป่า ตาผมก็เริ่มเอะใจ แปลกๆเว้ย ไอ้พวกนี้มันไม่เคยเห่าแบบนี้ พอตกดึกเสียงเหมือนคนร้องไห้ ดังแว่วมาแต่ไกล ตาคว้าปืนเตรียมพร้อม สักพักเงาตะคุ่มคุ่มก็ปรากฏตรงหน้า ร่างใหญ่โต ดวงตาวาวโรด เฮ้ย นั่นมันเสือ ตาผมตะโกนสุดเสียง แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่เสือธรรมดา มันยืนสองขาเหมือนคน เสือสมิงตัวนั้นคำรามลั่น ตาผมยิงสวนไปทันที นัดแรกพลาด นัดที่สองเข้าเป้า แต่เสือสมิงกลับไม่ล้ม มันคำรามอีกครั้งแล้วหายวับไปกับความมืด รุ่งเช้า ตาผมรีบเก็บของออกจากป่าทันที แกสาบานว่าจะไม่ล่าสัตว์ในป่าลึกอีกเลย เพราะรู้แล้วว่าในป่าไม่ได้มีแค่สัตว์ป่าที่น่ากลัว แต่ยังมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติยิ่งกว่า